กูจะสู้กับมึงไอ้ประยุทธ์ จันทร์โอชา กูจะสู้กับทหารทั้งกองทัพ ที่มึงทำลายกู ทุกอย่าง แล้วกูอยากรู้ว่า ข้าราชการองค์กรอิสระ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้พิพากษาทั้งประเทศ หุบปากทำไม พวกมึงถูกมันแย่งอำนาจหมดมึงก็รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมาตรา 44 มันแย่งอำนาจของพวกมึง พวกมึงก็เฉย ถ้ากูเป็นศัตรูกับมึงมึงกลัวกูตรวจสอบมึงกลัวผู้หญิงคนนี้ กูอยากตาย มึงให้ทหารเอาปืน M16 มายิงกูเลยกูรออยู่ที่สถานีนี้ มายิงเลย จะได้สะใจพวกมึงไง มึงจะได้กำจัดเสี้ยนหนามไปหนึ่งคนในวิษณุเครืองามเนี่ยมือกฎหมายของคสช.หรือของประยุทธ์ จันทร์โอชา ในการร่างกฎหมายร่างรัฐธรรมนูญ คือร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เนี่ยล้นฟ้า คือตอนนี้เนี่ย องค์กรอิสระแม้กระทั่งปปช.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็ยังไม่กล้าที่จะสั่งให้คสช.ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ในเมื่อคุณจะมาบริหารประเทศ คุณต้องให้เขาตรวจสอบได้ต้องโปร่งใส นี่คุณเขียนกฎหมาย ออกคำสั่งแม้กระทั่งสื่อมวลชนก็ออกคำสั่ง ห้าม วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคสช.หรือหัวหน้าคสช.แล้วคุณจะมาบริหารบ้านเมืองได้ยังไงเพราะประชาชนตรวจสอบคุณไม่ได้ คุณบอกว่าอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมประยุทธ์ จันทร์โอชา ประชาชนมีส่วนร่วมได้ยังไงในเมื่อคุณไม่ให้คนตรวจสอบคุณ แล้วองค์กรอิสระพวกนี้กลัวกันหงอเลย กลัวว่าจะโดนยุบคสช.สั่งให้ทำร้ายใครทำหมด ยัดคดีให้ใครยัดหมดเหมือนที่อาจารย์โดน กกต.กลัวโดนคสช.หรือประยุทธ์สั่งจันทร์โอชาสั่งยุบ เพราะในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมาตรา 44 เขามีอำนาจล้นฟ้า แม้กระทั่งตุลาการมีคำพิพากษาออกมาหรือผู้พิพากษามีคำพิพากษามาเขากลับคำพิพากษาได้ โดยเขาออกคำสั่งออกมา มีอำนาจเหนือครม.มีอำนาจเหนือนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเหนือคสช.มีอำนาจเหนือสนช.มีอำนาจเหนือผู้พิพากษา ตุลาการ ล่าสุดนี่ปปช.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบอกว่าไม่กล้า ที่จะไปสั่งให้คสช.ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ยุบหน่วยงานนี้ไปเลยดีไหม ถ้าไม่กล้ายุบไปเลย คุณกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนไม่ใช่กินเงินเดือนจากไอ้ประยุทธ์ จันทร์โอชาคสช.
นี่มันเป็นอำนาจเผด็จการ ไอ้วิษณุเครืองามเนี่ยมันเลวมากเพราะมันเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวและเป็น เขียนให้สปช.สนช.คนที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนี่ลงสมัครไม่ได้ ต่อไปรัฐธรรมนูญฉบับที่จะใช้ฉบับแน่ ก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ก็คือคนที่ลงเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์ ที่จะเป็น ลงสมัครสสสวเพราะขาดคุณสมบัติ เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ บ้านเมืองมันไม่สงบสุขหรอกค่ะไอ้ประยุทธ์ จันทร์โอชาไอ้วิษณุเครืองาม มึงเลวมากมึงเขียนกฎหมายอย่างเงี้ยมึงอยากให้บ้านเมืองคืนความสุขให้กับประชาชนอยากให้ปองดองไหม กรณีอาจารย์ลีน่าเป็นตัวอย่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชานี่สั่งให้กกต.เนี่ยยัดข้อหาอาจารย์ไปแดง ยัดคุกให้ด้วย เพราะว่าไม่พอใจที่อาจารย์เนี่ย ไป ร้องขอความเป็นธรรมที่สโมสรทัพบก ที่ให้เขาคืนช่องเพราะเขาปิดสถานีอาจารย์โดยที่อาจารย์ไม่มีความผิดเรามีใบอนุญาตกัน จากกสทช.2 ปีเราไม่ได้ไปถ่ายทอดการชุมนุม เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง เราเป็นแค่สื่อมวลชนเล็กๆและเราก็นำเสนอข่าว ที่มันเกิดขึ้นในเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็อ่านข่าวเท่านั้นเอง แต่ด้วยความที่มันกลัวว่าคนเสื้อแดงจะกล่าวหาว่าไม่เป็นธรรมเพราะมันเปิด10ช่องคำสั่งครั้งแรกเนี่ยไม่มีช่องอาจารย์แต่ครั้งที่สองเนี่ยมันจะสั่งปิดไว้ทีวีซึ่งเป็นของโอ๊คพันทองแท้ลูกชายทักษิณก็กลัวพวกคนเสื้อแดงไม่พอใจ ก็เลยพ่วงอาจารย์ช่องฮอตทีวีเข้าไป เพื่อให้เป็นแพะรับบาป คนเสื้อแดงจะได้พอใจว่ายุติธรรมนะได้พ่วงช่องอื่นโดยไม่ได้ปิดไวทีวีนี่คือความเลวของประยุทธ์ จันทร์โอชาความเลวของคสช.อาจารย์เนี่ยเป็นแพะรับบาปที่ถูกพวกมันน่ะ กลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรม เราไปร้องเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วเราไม่ได้ไปต้านรัฐประหาร เราไปเพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้คืนช่องให้เรา จนณวันนี้มันก็ยังไม่ยอมออกคำสั่งคืนมา กับให้กสทช.มาหาอาจารย์บอกว่าให้ไปขอใบอนุญาตใหม่ใบอนุญาตเก่าตราบใดที่ประยุทธ์ยังไม่คืนคำสั่งก็ถือว่าเรายังเปิดไม่ได้ นี่คือความเลวของประยุทธ์ จันทร์โอชา พออาจารย์ลีน่าไปสมัครสปช.วันที่14สิงหาคม15สิงหาคมมันให้กกต.เลย ให้ใบแดงอาจารย์ กกต.ก็กลัวคสช.จะยุบกกต.เดี๋ยวพวกมันตกงานไม่มีงานทำ ชิงแถลงข่าวดิสเครดิตอาจารย์ลีน่าเลย บอกว่าหาเสียงหลอกลวงขอโทษนะคะท่าน ศาลยังไม่มีคำพิพากษาเลย เพราะคสช.เขาก็มีคำสั่งออกมาว่ากกต.เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ใบเหลืองใบแดงกับใครต้องส่งศาลอย่างเดียว ทำไมท่านรีบชิงแถลงดิฉันไม่ได้ชั่ว อย่างที่ท่านกล่าวหาค่ะมันเป็นความผิดพลาดของ ร้านทำป้ายเขาลืมพิมพ์คำว่าเสนอกฎหมาย ประชาชนทุกคนเสนอกฎหมายได้หมดดูยกตัวอย่างง่ายๆบุ๋มปนัดดา ก็ไปล่ารายชื่อบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของประชาชนแสนกว่าชื่อไปเสนอกับคสช.ว่าให้แก้กฎหมายข่มขืนให้มีโทษหนัก มีสิทธิ์ค่ะ ดิฉันไม่ได้ชั่วค่ะ ท่านกกต.ท่านกำลังละเมิดสิทธิ์ท่านกำลังทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆท่านรู้ไหมคะว่าการที่ท่านมาประกาศงั้นน่ะดิฉันเกือบฆ่าตัวตาย และโดยเฉพาะสื่อเครือเนชั่น รายการ คนข่าวข้นคนเนชั่นขออภัยนะคะที่มีกนกรัฐองค์สกุลและธีระแล้วก็มีเสถียร เป็นพิธีกร3คนด่าดิฉันสาดเสียเทเสียบอกอีนี่หลอกลวง หาเสียงหลอกลวงทั้งที่ไม่มีเป็นไปได้ท่านรอให้ศาลตัดสินก่อนดีไหมคะ ท่านประณามดิฉันเลย มันเหมาะสมไหม นะแล้วดิฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคมหาประชาชนจดทะเบียนประกาศในราชกิจจานุเบกษาดิฉันไปยื่นกกต.ตั้งแต่วันที่4 เมษายน 2557 แล้วก็กกต.อนุมัติให้ จดทะเบียนพรรคประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่6 พฤษภาคม 2557 จากคุณเสถียร รายการข่าวค้นคนเนชั่น รู้สึกว่าพวกคุณเนี่ยมันโง่นะ ไม่มีวุฒิภาวะทำไมไม่ตรวจสอบก่อน คุณด่าดิฉัน ดิฉันเนี่ยไปทำอะไรให้คุณเหรอคะคุณเสถียร บอกว่าเนี่ย แอบอ้างเอาพรรคอะไรก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าพรรคส่งลงโดยที่ไม่มีการประชุมคุณโง่มากค่ะคุณเสถียรรายการข่าวค้นคนเนชั่น นะ คือคสช.เนี่ยประยุทธ์ จันทร์โอชามีคำสั่งหลังจากรัฐประหาร 22 พฤษภาว่า ห้ามพรรคการเมืองเนี่ย ทำกิจกรรมและห้ามประชุมพรรคการเมือง ดิฉันจดทะเบียนประกาศเสร็จปุ๊บแค่วันที่ 6 พฤษภา ก็ถูกรัฐประหาร 22 เรายังไม่ได้เปิดตัวพรรคค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ในการไปสมัครเนี่ยประยุทธ์ จันทร์โอชาก็มีคำสั่งออกมาเองว่าให้พรรคการเมืองลงสมัครได้ โดยส่ง มา ได้2 คน โดยที่ไม่ต้องประชุมพรรคเพราะเขามีคำสั่งห้ามประชุมพรรคเข้าใจหรือเปล่าคุณเสถียร ถ้าคุณยันนี้ยังไม่มาขอโทษดิฉัน ดิฉันจะไปแจ้งความค่ะ จะไปแจ้งความที่กองปราบดำเนินคดีกับคุณในข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาเพราะคุณจงเกลียดจงชังดิฉันด่าดิฉันคุณเป็นสื่อมวลชนคุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณควรจะหาข้อมูลอย่างน้อยๆคุณไปที่เว็บไซต์ของกกต.ก็ได้พรรคการเมืองหน้าพรรคการเมืองมันจะมีชื่อพรรคดิฉันโชว์อยู่ หรือไม่โทรมาหาดิฉันก็ได้หรือเข้าไปในเว็บไซต์ดิฉันก็ได้ www.mahapachachonparty.com หรือ www.mpp.or.th เรามี2เว็บไซต์ค่ะเราเปิดมาตั้งแต่วันที่ หลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาน่าจะประมาณวันที่ 9 พฤษภาเราก็มีเว็บไซต์นี้เกิดขึ้นแล้วนะคะหรือไม่คุณโทรมาก็ได้เนี่ยหน้าจอดิฉันมีเบอร์โทรอยู่ 0816304622 ค่ะ โทรมาถามดิฉันก็ได้นักข่าวมาถามก็ได้เลยว่าอาจารย์ลีน่าพรรคการเมืองเนี่ยใครส่งใครเป็นหัวหน้าพรรคซึ่ง สื่อช่องอื่นๆหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยเขาลงเลยว่ามาในฐานะหัวหน้าพรรคมหาประชาชน ทำไมคุณไม่ทำการบ้านคุณมาด่าดิฉันคุณเสถียร เหมาะสมไหมคะ มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทในการโฆษณาเลยคุณเสถียรคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง ฝากไปถึงคุณสุทธิชัยหยุ่น คุณเทพชัยหย่องเจ้าของเครือเนชั่น นะเครือเนชั่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสื่อมีคุณภาพแต่คุณปล่อยให้พิธีกรคุณน่ะมาด่าดิฉันอย่างสาดเสียเทเสียทำให้ดิฉันเนี่ยเกือบจะฆ่าตัวตายเลยนะฮะ วันเสาร์เนี่ย คือเที่ยงคืนไปแล้วพอเที่ยงคืน1 นาทีก็คือวันเสาร์ที่16 สิงหาคมนะฮะดิฉันเครียดมากเพราะว่าดิฉัน อ่านข่าวทั้งหมดดู YouTube ที่เขาไปโพสต์ด่าว่าลีน่าจังหาเสียงหลอกลวงของ เครือเนชั่นเนี่ยแล้วก็ด่าดิฉันเนี่ยสาดเสียเทเสียเด้อคุณกนกอ่ะไม่ได้ด่าคุณธีระไม่ได้ด่าแต่ไอ้เสถียรเนี่ยด่าดิฉันแบบโอ้โห ดิฉันเจ็บปวดมากเลยตอนนั้นอยากฆ่าตัวตายโดยจะเอาทิชชู่เนี่ยอุดจมูก จะอุดจมูก อุดจมูกเนี่ยมันตายอยู่แล้วค่ะแล้วก็ คิดอีกทีหนึ่งก็ว่า ดิฉันนั่งร้องไห้ ร้องไห้ตั้งแต่ตอน 3 ทุ่มถึงตี 4จะฆ่าตัวตาย เพราะดิฉันอยู่บ้านคนเดียวดิฉันไม่มีสามี ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วย จะฆ่าตัวตายเพราะมันเจ็บปวดอะ เจ็บปวดทั้งที่กกต.รับคำสั่งจากประยุทธ์ จันทร์โอชาคสช.ให้มาประณามดิฉันดิสเครดิตดิฉัน คือยัดข้อหาดิฉันในข้อหา ต้านรัฐประหารก็ไม่ได้เพราะดิฉันไม่เคยออกไปต้าน จะยัดข้อหาดิฉันผู้ก่อการร้ายก็ไม่ได้เพราะดิฉันไม่มีอาวุธสงคราม จะยัดข้อหาดิฉันในข้อหากบฏก็ไม่ได้เพราะดิฉันไม่เคยออกไปชุมนุม ก็เลยยัดข้อหาให้ใบแดง ให้ใบแดงค่ะ ใบแดงเนี่ยมันมีโทษจำคุก 1-10 ปีเพิกถอนสิทธิ์10 ปี คือสกัดอาจารย์ลีน่าเนี่ยไม่ให้เข้าสู่สภาไม่ให้เข้าสู่การเมืองนี่คือความเลวของคณะรัฐประหารประยุทธ์ จันทร์โอชาคสช.ที่ทหารทั้งกองทัพมารังแกดิฉัน ผู้หญิงคนเดียวที่ถูกเขา รังแกปิดสถานีดิฉันเนี่ยจะ3 เดือนแล้วเนี่ย โดยที่ดิฉันต้องตายทั้งเป็นไม่มีจะกิน เงินจะจ่ายดอกเบี้ยแบงก์ก็ไม่มีถูกแบงก์ปรับ จากที่จ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 75,000 ตอนนี้โดนปรับเป็นเดือนละ 150,000 โดนปรับมาเนี่ย3 เดือนแล้วค่ะ ดิฉันเจ็บปวดมาก แล้วใบอนุญาตกสทช.ของดิฉัน2 ปีที่ดิฉันได้มาจะหมดอายุก็คือ24 มีนา 59 ตอนนี้ถูกยึดไปเรียบร้อยเพราะว่าเขาไม่ยอมคืนคำสั่งประยุทธ์ จันทร์โอชา ว่าไงประยุทธ์ จันทร์โอชา มึงให้ทหารเอาปืนมายิงกูเลย ถ้ากูเป็นศัตรูกับมึงมึงกลัวกูตรวจสอบมึงกลัวผู้หญิงคนนี้ กูอยากตาย มึงให้ทหารเอาปืน M16 มายิงกูเลยกูรออยู่ที่สถานีนี้ มายิงเลย จะได้สะใจพวกมึงไง มึงจะได้กำจัดเสี้ยนหนามไปหนึ่งคน ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนค่ะเมื่อวานนี้ได้โพสต์ลงใน Facebook ปรากฏว่าก็มีประชาชนรู้ว่าเราจะฆ่าตัวตายตั้งแต่ตอนตี 4ก็มาให้กำลังใจเยอะแยะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้คุณผู้ชมดูต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทำให้อาจารย์เนี่ย ไม่คิดสั้น ลุกขึ้นมา ว่าต่อไปนี้เนี่ย กูจะสู้กับทหาร กูจะสู้กับมึงไอ้ประยุทธ์ จันทร์โอชา กูจะสู้กับทหารทั้งกองทัพ ที่มึงทำลายกู ทุกอย่าง แล้วกูอยากรู้ว่า ข้าราชการองค์กรอิสระตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้พิพากษาทั้งประเทศ หุบปากทำไม พวกมึงถูกมันแย่งอำนาจหมดมึงก็รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมาตรา 44 มันแย่งอำนาจของพวกมึง พวกมึงก็เฉย